อันนี้ก็จะเป็นนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับที่อยู่ ในวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับ คนก็จะมา กราบไหว้พระขอพรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวให้ดูนะครับที่จุดธูปนะครับ ที่จุดธูปนะ ควันเยอะเลย เห็นไหมครับเห็นตัวเลขไหม ตัวเลขนะครับขอให้โชคดีปังๆนะครับ <laughs> ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับให้ดูตัวเลขแล้วนะครับ โอเคนะครับเราทำบุญนะครับไหว้พระขอพรแล้วก็เดี๋ยว ไปจุดอื่นก่อนนะครับไปจุดอื่นก่อน วันนี้สายบุญครับพาทำบุญพาเข้าวัดนะครับเข้าวัดหลายจุดละ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เป็นน่าจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับ โอเคครับ